สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีจ้า
สวัสดีวันนี้ พบกับพวกเราในรายการ
พุธนี้ไปไหนดี
วันนี้เราจะไปไหนวันนี้เราจะไปสี่พระยานะฮะหลังจากขึ้นมาจาก
อืม
รถไฟใต้ดิน
อืม
นะที่หัวลำโพงนะฮะ มาออกทางออกที่เท่าไหร่นะ
สี่
ทางออกที่4นะซึ่งโดยปกตินะพอมาออกทางออกที่4เนี่ย มันก็จะมาเจอถนน มหาพฤฒาราม
อืม
นะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้เนี่ย พอดีว่าเราจะแวะไหว้พระที่วัดมหาพฤฒารามวรวิหาร
อืม
ก็เลยเดี๋ยวเราเดินตามถนน มหาพฤฒารามไป
อือฮึ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ไอ้กองชอบ โอ้ยอยากกินเครปแฮมเลย บิสกิตไส้เนยข้าวปั้นน้ำพริกขนมมะพร้าว พุดดิ้งแพนเค้ก อะไรอะเผือกมะลิ ปั้นสีขาวขนมปังมะอ๋อมันเหมือนแบบเป็นขนมไทยฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่เรากำลังเดิน เพื่อที่จะไป
ไปวัด
วัดมหาพฤฒารามวรวิหาร นะ
มีอะไรดังวัด
วัดเนี้ยเป็นวัดเขาเรียกว่าวัดอารามหลวงชั้นตรี
อ๋อ อ๋อ
นะในเขาเลยเรียกว่าวรวิหาร วัดเนี้ย สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
อืม
มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมเนี่ยเรียกวัดทักเวียน
อ๋อฮะ
คือคนที่มาค้าขายใน แถบทางเนี้ยทางกรุงเทพเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็จะมาจอดเกวียนพักกันที่นี่
อ๋อฮะ
พอมาช่วงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย ก็เปลี่ยนชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อหรอกชาวบ้านเขาเรียกใหม่
อืม
เขาเรียกว่า วัดตะเคียน
อ๋อ
เพราะว่ามันมีต้นตะเคียนอยู่ที
อืม่
หน้าวัด
อืม
ต่อมาเนี่ยในสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะท่านทรง ผนวดใช่ไหมเป็นบรรพชิต ท่านก็มาถวายพระป่าที่วัดนี้ขณะนั้นเนี่ย อธิการแก้วเป็นเจ้าวาดในสมัยนั้นเนี่ยก็ทรงถวายคำทำนายว่าท่านจะได้ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนในเร็ววัน
อืม
พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เลยบอกว่าถ้าเกิด ข้าพเจ้าเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยก็จะมาช่วย ทนุบำรุงสร้างวัดให้ เมื่อท่านขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยท่านก็เลย มาสร้าง มาบูรณะวัดให้แล้วก็ แต่งตั้ง เรียกอะไรพระราชทานชื่อ พระอธิการแก้วใหม่ว่าเป็น พระมหาพฤทธาจารย์ก็เป็นชื่อของวัดแล้วก็ชื่อของถนนนี้ ในเวลาต่อมาว่าเป็นวัดมหาพฤทธาราม
อ๋อ ภาพวาดนี้มีทั้งไทย มีทั้งแขก แล้วก็ มีคนจีน
เป็น ถนนเจริญกรุง ตัดกับ ถนนสี่พระยา
ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่คือ ก๋วยเตี๋ยวแคะ สี่พระยา อันนี้เป็น บะหมี่ต้มย ชิม
นี่เป็นต้มยำเป็นต้มยำอันนี้เป็นบะหมี่แห้ง
บะหมี่ต้มยำ ยำ
เส้นเขาเนี่ยจะเป็นเส้นแบบเส้นกลมนะ ต้มยำแบบไม่ใช่มะนาว อันนี้จะเป็นหมูนึ่ง ส่วนอันนี้จะเป็นหมูทอด จะเป็นแบบหมูยัดเต้าหู้ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ลองมาแวะกินดูนะครับผมว่าก็ใช้ได้อร่อยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นร้านแบบ สำคัญร้านที่คนเขามารีวิวกันในสี่พระยานะ
ไอติมอะไรหงหัวอือฮึ
อันนี้เราอยู่ร้านอะไรนะ
อันนี้กาแฟ หวด
ฮงวดก็จะเป็นไอติมโบราณอยู่หน้า ไปรษณีย์กลางนะครับ
สามลูกสี่ลูกห้าลูก
มี3 ลูก 4 ลูก5ลูก3ลูก40 บาท4ลูก50 บาท5ลูก60 บาท อันนี้เราสั่งมีรสอะไรบ้างนะ
กะทิกาแฟสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตวานิลา
ยกเว้นเผือก ที่ร้านจะมีรสเผือก
หมดไปเบียร์
อะไรเล่นๆกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวบ่าย 3แล้วค่อยออกมามันจะมีสตรีทฟู้ดอยู่ตรงนี้หน่อยนึง แล้วออกจากนี่ไปก็จะทะลุไปด้านนู้น
อือฮึ
ไปท่าน้ำสี่พระยา
อือฮึ เอา dirty อะ
ครับผม
ฮัลโหล จงจง นี่มีกระดิกหางรับรู้ At 19. ลามใช่ไหม
ใช่ลามมาอันหนึ่ง
เชคละกันเอาเป็น สับปะรดค่ะ จ้ะ จ้ะ เจ้านี้ใช่ไหม
ก็จะเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆหน่อยโอเคเอาอย่างเงี้ย
ใช่
สับปะรดปั่น นี่คือ French yogurt อยากกินเปรี้ยวๆ บุช วันนี้ก็
ปิดทริป
ปิดทริป
สำหรับวันนี้ที่ สี่พระยา
อ่าฮะ
วันนี้เราสรุปเราไปไหนกันบ้างนะ เราไปไหว้พระที่ วัด
วัดมหาพฤฒาราม
มหาพฤฒารามวรวิหารแล้วก็ไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวแพะ
เตี๋ยวแพะเนาะแล้วก็ไปกินไอติมกัน
ติมแล้วก็ไปไปรษณีย์กลาง
ซึ่งก็ขึ้นไปข้างบนไปดูแบบวิว
ดูวิวไป
ของตัวสี่พระยา
อืม
นะก็ได้เห็นตึกราบ้านช่องนะแล้วก็แวะไปสองคาเฟ่เนาะแล้วก็ขอให้หายคลายร้อน แล้วก็คงเป็น
มา
จบสำหรับวันนี้
เจอกัน
พุธนี้ไปไหนพุธหน้าไม่รู้
นู้น <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีบ๊ายบาย